ตัวอัด โดนไหม
โยนไอ้ตัวนี้โยน
เราลองกดอีกทีให้มันโดนกดจับมือซ้ายไว้ จับมือซ้ายงั้นเลยครับโยกไว้ โยกไว้งั้นเลยโยกไว้โดนบ่
โดน
เอาออกใหม่เลยออกใหม่พ่อออกใหม่ กลับข้างได้ไหมกลับด้ามไปทางนู้น ครับครับอย่างนั้นแหละกลับมาครับอย่างนั้นแหละครับหมุนไป อย่างนั้นก็ได้เอาอย่างนั้นก็ได้ครับแม่นแล้วโยกงั้นใช่ได้ ออกไป โอ้ ถ้าสูตรนี้ไม่ได้เดี๋ยวมีวิธีง่ายกว่านี้เดี๋ยวผมจะบอกให้ ว่าจะทำยังไงง่ายกว่านี้เยอะ ยาวเลย ยาวแล้วให้แต่มันขยับนิดเดียวก็ได้แล้วครับ จริงผมเอาตะเข้มาขึ้นตำหลักนะ สมัยก่อนเล่นอย่างเงี้ยนะ เอายางมันทิ้งเราทิ้งอยู่แล้วเราไม่ต้องสนใจหรอก อัดแม่งพังเลย เอาดามยาวหน่อย ดึงดามถอยหลังอีกครับ โอ้ปล่อยลมยางออกแล้วเหรอ มันเหมือนลมมีลมยางอยู่นะ
ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว
ฮะ
ปล่อย
เฮ้ไหนจุก
เต็มเลย
ใช่บ่ ไอ้ไก่ปล่อยลมยางออกยัง จิ้มดูดิ สกาวมาเปล่าคันนี้ เหมือนฮะ
แน่ปล่อยแล้ว
หมดแล้วบ่
ดู
เอาลองแยกไปเรื่อยแยกงั้นน่ะสองมือเลย เอาลมยางออกแล้วบ่ ออกแล้วจบฮ่าฮ่าฮ่า ได้แล้วข้างหนึ่งเหลืออีกข้างหนึ่งมาอันนี้แค่นี้พอแล้วได้แล้ว <laughs> โอ้ยเจ๋วเจ๋ว เดี๋ยวหาอะไรมารองนะลุงหากระดาษลังมารองเดี๋ยวแม็กมันเสียนู่นกระดาษลังนู่นกระดาษลังบนกระบะรถผมอะ นู่นน่ะ กระดาษลังนู่นนะครับ โอ้ย มันมีวิธีง่ายกว่านี้เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไม่ได้จะทำยังไง
อันนี้ออกเลยเนาะ
ออกเลยครับนั่นแหละ
เอาไปนู่นเลยบอก
มาอีกข้างหนึ่งดิอีกสองข้างเลยอีกข้างหนึ่ง
ไม่ อ่ะข้างนี้ด้วยนะ
ข้างด้วยครับเอากระดาษรองก่อน สูตรเดิมเมื่อกี้แหละ ไม่ต้องมีคนยืนคนหนึ่งผิดเมื่อกี้ผิด แต่มีคนยืนเจ้าเลยครับ เอา สูตรเมื่อกี้ <laughs> ต้องมีคนยืนคนหนึ่ง <laughs> ผิดสูตร ลุงหันด้ามย้ายมันชนในเสาอ่ะ ครับ ไม่ขยับไม้ให้มันโดนเต็มๆหน่อย ขยับไปอีกไม้อีกเอาไม้มาทางนี้ครับนั่นแหละงั้นแหละ เอาด้ามแยกนั่นแหละ ให้มันอยู่ตรงกลางลิฟต์อ่ะนั่นแหละครับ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  โยกไปโยกมือก่อนโอ้เจ๋วเลยวะ โยกไป น้ำหนักมันไม่พออ่ะต้องนู่นต้องไปเชื่อมกับเสาอ่ะมันจะได้แข็งๆหน่อย แต่ก่อนผมเอาตะเข้ขึ้น6 ล้อใหญ่อะ เอามือแยกก่อนครับนั่นแหละไปแล้วพอ ที่เดียวเองได้แล้วเมื่อกี้นะผมจะออกแบบอย่างนี้แหละว่าจะทำเขียนไว้แล้ววันนั้นยังไม่ทำ เดี๋ยวจะเอามาแรงใหญ่กว่านี้เนาะ ลุงต้องขยับไปนั้นมาข้างนี้หน่อยนิดหนึ่ง แต่ช่างมันไปแล้วแหละเอา ออกแล้ว ต้องมีคนเหยียบคนหนึ่ง ออกแล้วครับ เอาแตกไปเลยแต่ยางทิ้งแล้ว
ไม้ ไม้ไม่ใช่ไม้ไม้หัก
เอาแตกไปเลยหักไปเลย อ๋อก่อนเดียว
ไม้หักที่ไม่ใช่แตก
เอาไปหักช่างมันยางเราทิ้งอยู่แล้ว อีก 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 พอปล่อยก่อนอีกข้างหนึ่งหมุนอีกข้างหนึ่ง ต้องลดน้ำหนักมันเบาต้องหนักกว่านี้หน่อยครับลด เอาไม้เปลี่ยนไม้ใหม่ครับไม้บางๆมีไหม หมุนก่อนหมุนก่อน เดี๋ยวผมหาไม้ให้เดี๋ยว มีไม้บางๆหน่อยนี่ได้ไหม ตัวนี้ก็บางโคตร นี่ได้ไหมบางโคตร ลองดูก่อน ลุงใส่ด้ามไปทางนู้นได้ไหมไม่อันเดียวพอใส่ด้ามไปทางนู้นได้ไหม
ของนู้นน่ะ
ครับด้ามไปแรงอ่ะ ลองใส่ดูดิ ไม้มีตะปูไหม หันด้ามไปทางนู้นเลยด้ามมันอ่ะ หันด้ามไปแรงครับหันไปทางนู้นเลยขยับมาตรงนี้ได้ไหม ขยับตรงนี้ครับนั่นแหละล็อกไป ครับครับโยกนั่นแหละโยกไป ล็อกไปแรงแล้วเหรอ ล็อกไปอ๋อเดี๋ยวเหยียบไปเอา ที่เดิมเอาได้กลับข้างไหมกลับแล้วเนาะ
กลับไปแล้ว มันอยู่ฝั่งนู้น
เอาด้ามไปทางนู้นเลย ไปแล้วนะ ใส่ตัวใหญ่ได้ไหมไม้ ยาวเลยครับ ไปแล้วนะ ด้ามยาวๆเลย อัดแม่งแตกไปเลยเป็นไร โอ้มันติดใหม่ธรรมดามันไม่อยากมันนะ พอลุงเหยียบยางเลยเหยียบยางนู้นวางมันล้มเลยครับเหยียบนวด
นี่นะ
วางมันหลุด ช่วยนวด ลุงไปเอาอะไรงัดยางมาปะพอ อยู่ตรงเครื่องถอดยางผมสองอันเลย งัดยางไม่ออก ที่เครื่องไอ้กดยางเสียครับ ไปข้างหนึ่งแล้วเดี๋ยว ไปข้างหน้าอีกครับ ครับนั่นแหละนั่นแหละไปอีกไปอีกมาเอาตัวใหญ่ เอามาสองอันเลย นั่นแหละในมือลุงอ่ะข้างหน้าข้างหน้า ครับครับนั่นแหละนั่นแหละครับผม มาเลย โอ้แต่ใส่สองอันได้เลยเนาะต้องใส่แม่แรงสองอัน รถลอยเด้อ ต้องใส่แม่แรงสองอันน่ะ ใส่สองอันได้อยู่ ต้องใส่ตรงนั้นตัวนี่ตัวนี่เจ้าเลยลุงงัดตรงนั้นงัดไปเอาตัวใหญ่งัดอ่ะลุงไปอยู่ฝั่งนู้น อันเดียวพอ งัดไปครับงัดเลยข้างๆงัดไปงัดกดลงไป
อันนี้นะ
กดแล้วไล่มาเรื่อยงั้นแหละโยกโยกไปวางหลุดมือเลย อันเดียวพออ๋อได้ได้ ทำเหมือนงัดมอไซค์แหละเดียวกัน
เหนียวจริงๆเลย
มาแล้วมาแล้ว โยกไป โยก โยกอีกอีก
เหนียวทำไมมันเหนียวอย่างเงี้ย
ไม่รู้ เขาทากาวมามั้งคันนี้ธรรมดาไม่เคยขนาดนี้หรอก โยกไปอุ่นแล้วนิดเดียวเอง วางดีใส่หน้าวางดีใส่หน้าจับไว้ดิ โยกอีกทีนู้นอีกทีนึงพอโยกเอามือโยกเอามือขยับมานิดหน่อย ขยับมาตรงนี้นิดนึงครับ ไก่ช่วยงัดนะ ไก่ช่วยงัดหน่อย ไก่ช่วยงัดอีกข้างนี่งัดตรงนี้ให้ไก่งัดตรงนี้ดิไม่เอาเหล็กงัด งัดตรงนี้งัดตรงนี้งัดไป งัดไปลุงงัดขยับมาอีกลุงขยับมาอีก
เข้า
ไก่งัดไว้แล้วลุงขยับมา ไก่งัดไว้ลุงขยับมานี่ ครับผมไก่เอาไม้ออก ไก่งัดเรื่อยๆมาสองมือแข็งแรงเลย งัดอีกงัดอีกใจเย็นไม่ต้องใจร้อนงัดไป
มันเข้าไม่ถึงข้างใน
ไก่ไปเอาสนิกมาฉีดหน่อยดินี่เอาสนิกมาฉีดนิดนึง ไก่ ไหนโซนิกของโซนิกเนี่ย นี่มีไหมเนี่ยนี่มีไหม มีไหมดูดิ มีไหม ฉีดเลย ลุงงัดไว้
หมุนมาตรงนี้อีกไหม
ไม่งัดตรงนั้นแหละงัดตรงนั้นแหละไม่ฉีดตรงลุงอ่ะ ตั้งโซนิกขึ้นดิตั้ง มึงตั้งขวดขึ้นดิฉีดตรงไอ้กระทะล้ออ่ะตรงเบรกอ่ะ ฉีดตรงยางอ่ะไม่ใช่ฉีดตรงยาง ไปให้กระป๋องมีมาไหม เอาไหมบ่
หมุนอีกหมุนอีกไหม
เอาลอง ลองอีกทีหนึ่งลองอีกทีนึงปล่อยไป เกือบได้แล้วอีกทีหนึ่งครับ ลองดูลองดู